ข้อมูลข่าวสารเพื่อสร้างการรับรู้สู่ชุมชนจังหวัดร้อยเอ็ดจ้า เรื่องเสื้อหนาวมือสอง สิ่งที่ควรฮู้ก่อนซื้อมาใส่มีข้อควรระวังและข้อแนะนำดังต่อไปนี้ การที่เฮาซื้อเสื้อหนาวมือสองมาอันอาจจะมีโรคที่ติดมากับเสื้อบ่ว่าจะเป็นโรคกลาก เกลื้อน เชื้อรา โรคภูมิแพ้ โรคผิวหนัง จากพาหะนำโรคบ่ว่าจะเป็นเห็บ หมัด โลน ดังนั้นก่อนที่เฮาจะนำมาใส่เฮาจะต้องทำความสะอาดซะก่อน วิธีทำความสะอาดจะมีอยู่สองวิธีนำกัน ก็คือวิธีทำความสะอาดซักแล้วต้ม กับวิธีทำความสะอาดซักด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อโรค ขั้นตอนของวิธีทำความสะอาดซักแล้วต้มมีดังต่อไปนี้ ซักด้วยผงซักฟอก แล้วนำไปต้มในน้ำเดือด สิบห้านาทีถึงหนึ่งชั่วโมง นำไปตากแดดจัด หรือตากในที่มีที่อากาศถ่ายเทจนแห้ง แล้วนำไปรีดทั้งด้านในและด้านนอกของตัวเสื้อ วิธีทำความสะอาดซักด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อโรคมีขั้นตอนแนะนำจังซี่ เฮาใส่ผงซักฟอกและก็เติมน้ำให้เต็มเครื่อง แช่ด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ แล้วจึงซักตามปกติ นำไปตากแดดจัดหรือตากในที่มีอากาศถ่ายเทจนแห้ง แล้วนำมารีดทั้งด้านในและด้านนอกของตัวเสื้อ แต่หากเฮามีอาการคันบ่ควรแคะ แกะ เกา หรือปล่อยไว้จนลุกลาม เฮาต้องฟ้าวปรึกษาแพทย์ผิวหนังเพื่อรับการรักษา เฮาสามารถขอรับข้อมูลและคำปรึกษาเพิ่มเติมได้ที่กลุ่มภารกิจด้านข่าวและสื่อมวลชนสัมพันธ์ สำนักสารนิเทศกระทรวงสาธารณสุข โทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ ศูนย์ หนึ่ง ถึงสอง โทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ ศูนย์ หนึ่ง ถึงสอง